สวัสดีค่ะทุกคนชมบรรยากาศฝนตกด้วยกันจ้า อันนี้อยู่แพร่กษาเนาะ ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ จะมาอีกแล้วนี่ค่ะทุกคน กำลังจะมาอีกแล้วค่ะ ไว้ให้ดูมะม่วงมะม่วงข้างบ้านค่ะทุกคน ออกดอกแล้วจ้า อันนี้มันจะเป็นมะม่วงสามฤดูนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้น่าจะกลายเป็นฤดูเดียว เพราะว่าเว้นไปสองฤดูจ้ะทุกคน หน้าหน้า เอ้ยไม่ใช่ หน้าหนาวมีอยู่ลูกหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นหน้าฝนนะคะ หน้าแล้งไม่มีนะคะเพื่อนๆ หน้าแล้งหายไปเลยออกแต่ยอดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นขนุนนะคะ ขนุนที่เคยเป็นลูกไปแล้ว รอบ รอบแรกแล้วก็รอบสอง รอบสองมีอยู่สองลูกเนาะ ทุกคน ถ่ายมาให้ดู เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะเพื่อนๆ มัน มัน มันมีลูกแล้ว มันออกลูกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยทำไมกล้องค่อยมันเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะทุกคน ใช่ไหม น่าจะใช่อยู่เนาะทุกคน น่าจะมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปนะคะเพื่อนๆ จะเป็นบริเวณข้างบ้านเรานะคะเพื่อนๆทุกคน พามาดู อากาศดีค่ะ ตอนเช้าก็เลยมาถ่ายข้างนอกให้ดูเนาะ อันนี้เป็นของข้างบ้านนะคะเพื่อนๆ มานัดถ่ายมามีดอกแล้วก็มีหมากที่ที่ค่ะ แกเลี้ยงไว้ให้ให้นกเนาะบ้านเนี้ย เห็นแต่นกมากินค่ะทุกคนโอ้ เครื่องบิน บ้านก้อยก็จะได้ยินเสียงบิน เอ้ย เสียงเครื่องบินอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ของข้างบ้านนะคะทุกคน อันนี้ของบ้านเราเนาะ มีบ้านเรา บ้านเราก็จะเป็นต้นขนุนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมให้นะคะ ขอบคุณมากๆจ้า